ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เรามาอยู่บ้านขวาวนะครับ ตำบลท่าสว่าง ก็ ไกลๆเมืองนะครับ แล้วก็ติดเสา ไฟฟ้า ดินแข็งนะครับ ดินนี่ดินแน่นปึ๊กเลย มันจะเป็นดินเหนียวเนี่ย ผมจน ไม่มีรูโบนะครับ ไม่รู้ว่าผม กี่ปีแล้ว ดินแน่นปึ๊กเลย แข็งครับแข็ง ก็สองสามวันที่แล้วก็ เจอดินดาน แต่ดินดานถมใหม่มันก็ แต่ว่าง่ายก็ง่ายแต่ว่ายากก็ยากครับมาเจอก้อน เจอก้อนใหญ่กลางหลุมนี่ก็ ลำบาก แสะไว้จะได้ ขุดแล้วมันลาม เวลาเทปูนมันต้องไป กั้นแบบกั้นอะไรข้างล่างนะ แล้วก็ที่วางดินก็ แคบ แต่ถ้าเราขุดได้พอดีพอดีมันวางดิน ได้ พอดีครับ มันไม่เยอะมาก อ่าขุดใหญ่เกินก็ดินนี่ ล้นนะครับ จะพยายามขุดให้พอดีพอดี โดยจานบอม เสียบอมเหมือนเดิมนะครับ มาดูใกล้ๆ โอ้ดันลั่นเลยตรึกตรึกเลย นั่นปึ๊กเลย อ่ะแสะตรงนั้นนิดหน่อย เออ แสะตรงนั้นหน่อย ไม่ต้องรีบนะครับ ดินแน่นจึ้งครับ แข็งประมาณสามสิบเซน แต่ว่าหน้านี้แล้วดินเริ่มแห้งแล้ว เออเสียงเงื้อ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 เลย อ่ะขับมาฝั่งนี้เลย ระวังเหยียบหลักด้วย เออ กดท้ายเลย ถ้าดินแข็งเราต้องขุดแบบนี้ครับไม่งั้นเนี่ย ขุดแนวข้างเนี่ยขุดยาก กดตัวปุ๊บมันลอยเลย มันไม่เข้าดิน ถ้าเราขุด ใส่พานกดล่างกดหลังไว้อย่างนี้ ขุดง่ายอยู่ครับมันก็พอมีน้ำหนักกดเข้าอยู่ ใส่ไปพยายามใส่ไปด้านข้างนู่น ถ้าเราขุดดินแข็งนี่มันต้องกดข้างหลังอย่างนี้ครับ มันพอกด เข้าได้บ้างครับแต่เข้าได้มากมันก็ดีกว่ากดด้านข้างครับ ถ้าเราเดิน ข้างเนี่ยกดยากมันจะลอย น้ำหนักมันไม่ได้ ดูเอวรถก่อนว่ามันรวมไหม เอวใช้ได้ครับ เอวยังไม่มีการขยับเลย เราใช้คันนี้มาเป็นปีที่สี่แล้วครับ ก็ใช้ดีอยู่ ไม่ ว่าเรานิดๆหน่อยๆเราเช็คเองซ่อมเองครับ ตรงไหนไม่รู้เราก็ อาศัย ถามเขาครับ ถามบริษัทบ้างถามช่างที่เคยรู้จักกันบ้าง ก็พอถูถูไถไถได้ อันนี้ก็เหลืออีกหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดหลุม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ